อันนี้ยังยังอยู่บนถนนศรีภูวนาถนะครับ นี่มันไม่มีอ่ะเมื่อก่อนผมจะมี กินเนี่ยสนาม เนี่ยเมื่อก่อนเช่าตึกเนี่ย <laughs> แล้วน้ำท่วมโอ้โห ชั้นหนึ่งเกลี้ยงเลยนะชั้นหนึ่ง เช่าตึกเนี่ย แล้วก็เวลาเนี่ยเอาโอ้โหใช้มันมันนี่นี่ก็จะมีบูธอาหารอยู่
เนี่ยห้างอะไรอ่ะ
ห้างไดหน้าขวามือ
ไม่เคยเข้า
อืมไม่เคยมามาทำไม ไม่มีเวลามาเดิน เนี่ย
อ๋อ
เมื่อก่อนหน้าเดินเดี๋ยวนี้ ดูทำดู เมื่อก่อนหน้าเดินกว่าห้างบิ๊กซีโลตัสอีกเดี๋ยวนี้ไม่รู้นะ โอเคเดี๋ยวเราจะ ติดไฟแดงครับ เนี่ยตรงนี้เขาจะขายเสื้อผ้าเต็มเลยนะ
อืม
เมื่อก่อนเต็มนู่นโค้งไปนู่นอะแต่มันเป็นเสื้อผ้า มันก็เมื่อก่อนก็เป็นร้านอาหารนั่นนี่กลายเป็นพวกยี่สิบบาท ถนนเส้นนี้คือถนนศรีภูวนาถซอยหกนะฮะเลี้ยวซ้ายเนี่ยซอยหกเลี้ยวขวาเนี่ยก็ ซอย จะเป็นเลขคี่นะอ่านี่ ห้ามเลี้ยวขวา
ห้ามกลับรถ
ห้ามกลับรถเฉพาะหกล้อเล็กเออหกล้อใหญ่
มีตั้งเยอะ
ถนนเส้นนี้ถนนศรีภูวนาถนะครับ ก็ให้จักรยานจอดนะรถยนต์ของแค่นี้ แล้วจักรยานจอดล้ำไอ้ม้าลายอ่ะ
อืม
โอ้ยบรรยากาศในหาดใหญ่ครับ พี่น้องร้อยห้าสิบห้าเลยครับพี่น้องอะไรเมื่อกี้ดูไงเมื่อกี้ว่า โอ้ยเยอะเกินนะเยอะเกินเหตุนะ หกสิบนาทีหกสามสิบแปดนี่ก็สามนาทีอ่ะเออนี่ หกสองสิบสองก็ร้อยอันนี้ยังอีก สองนาทีเยอะเกิน <laughs> รถเยอะหาดใหญ่ เดี๋ยวว่าจะไปดูว่ามีอะไรบ้างบอกมีจัง เลย ว่าจะมีห้างตรงไหน โอ้แม่เจ้าบรรยากาศหาดใหญ่ครับดูกล้องซูมแล้วโอ้ว้าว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  พี่น้องเบื่อไหมครับ ตอนนี้เหลืออีกร้อยนาวินาทีร้อยนาที ร้อยร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยวินาที หกสิบวินาที โอ้แม่เจ้าเอ้ย ตรงไปนะครับไปให้สุดถนนแล้วก็เลี้ยวซ้ายนี่ก็เป็น โรงพยาบาลมอมอหาดใหญ่ แต่ก็ถ้าตรงไปเลี้ยวขวาก็ไปออกนู่นอำเภอชนะเอาไปออกอำเภอคลองแฮะ ไปออกสะเดาไปออกนู่นยะลาครับได้หมดแยกได้หมด ให้สุดถนนเส้นนี้นะครับ ศรีภูวนารถเนี่ย แต่ถ้าเราเลี้ยวไฟแดงข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวเป็นบขสนะ บขสหาดใหญ่เดี๋ยวเราจะไปทางนั้นนะเดี๋ยว โอเคไปโหลด เก้าห้า สี่สามสองหนึ่งศูนย์ไปเลยเจ็ดสิบแปดนาทีไอออกไปนะฮะเจ็ดสิบแปดวินาที
แปดวิ
เจ็ดสิบแปดวินาทีก็ตายเลย เกินชั่วโมงเลยพูดปิดไปนิดนึงครับท่านผู้ชมจริงๆเลี้ยวขวาตรงนี้ก็ได้นะบขสนะ วัยรุ่นหาดใหญ่อะมอเตอร์ไซค์เยะเปียะเลี้ยเตื้อ เราก็เลี้ยวไปบขสครับตอนนี้ โอเคนะครับ บขสหาดใหญ่อันนี้มีนิวเทคนิคด้วยนะอยู่ซ้ายมือ นิวเทคนิค ห้ามยูเทิร์นแต่เลี้ยวขวาได้ไปโลด ไปออกบขสหาดใหญ่นะครับนี่มาแบบนี้อีกเลนเดียวนะพี่ ป้ายแดงเต้นได้มาอย่างไรมา <laughs> ถึงไม่รู้กฎกติกาของกฎจราจร แกบี้วิ่งแต่ไกลมาเลนซ้ายเมื่อกี้แล้วก็ตัดเข้ามาเลย ไม่เป็นไรพี่ตามสบายเลยครับแต่รู้แล้วป้ายแดง <laughs> ไม่เกี่ยวแต่ว่าเนาะในกรุงเทพแม่งแซะเหลือเกิน จอดให้ไม่ได้พี่ถ้าจอดให้มันติดยาวครับ ต้องตามกฎกติกาครับแต่ตรงนู้นไฟแดงมันก็มันก็ไม่มีแล้วคุณก็ไปสบายโลด ตรงไปนี่ก็คือบขสนะครับบขสหาดใหญ่ บขสหาดใหญ่แหล่งแห่งมิจฉาชีพนะครับเออคุณต้องมั่นคงมั่นใจนะลงรถปั๊บเนี่ยเหมือนจะมีคนมาดึงกงดึงแขนมาชวนให้คุณไปซื้อตั๋วนอกบขสอย่าไปทำตามมันนะครับ มิจฉาชีพที่มา เกาะอยู่ใกล้ๆกับ เขาเรียกอะไรอะกับบขสคุณเดินเข้าไปบขสเลยบอกว่าจองตั๋วไว้แล้วจบ อืมพวกเนี้ยมันจะดึงผมเคยโดนนะครับท่านผู้ชมแล้วโดนเอาไปลอยแพไว้อะ ตรงนี้ครับซ้ายมือจะมีเอ่อเขาเรียกตลาดครับตลาดไอ้นั่นนะ มันไม่มีอ่ะมันไม่มีตลาดนะเนี่ย ตลาดบขสครับเป็นตลาดถนนคนเดินใหญ่มากๆนะตั้งอ่าวเลยฮะอยู่ขวาอยู่ซ้ายมือครับส่วนบขสอยู่ขวามือครับเนี่ยไม่มี วนแล้วครับไม่มี ครับตอนนี้บขสอยู่ขวามือที่รถตู้ออกมาขวานะครับท่านผู้ชม นะครับอย่าลืมนะครับ เรามาบขสนะใจต้องแน่วแน่ว่าคุณจะมาทำไมครับ คุณจะมาซื้อตั๋วกับบขสคุณก็เดินเข้าไปที่ซุ้มบขสเลย อย่าไปเชื่อคนที่มันเรียกนะครับไอ้พวกนี้คือหลอกลวงเนี่ยตลาดมันใหญ่มากครับบอกให้ เนี่ยไอ้อยู่หลังตึกเนี่ยทั้งหมดเลย เมื่อก่อนหลังตึกเนี่ยไม่มีอาคารนะเอามาขายเองขายสมัยก่อน คนแบบคาราวานจะเอารถมาจอดแถวเนี้ยแล้วก็เดินเข้าไป เนี่ยนั่นน่ะ มันไม่มีมันมีวันเสาร์อาทิตย์ ก็ไม่รู้จะว่ายังไง ก็เราเปิดท้ายหาดใหญ่ หยุดแล้วก็เลี้ยวซ้าย เลี้ยวมาเมื่อปลอดภัยนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมลัดเลาะนะฮะ ลัดเลาะมาตาม โอ้รถนี่หนาๆแน่นเลยนะครับรถเข้าเมือง อารมณ์คุณก็แกอารมณ์ ถ้าพี่ก็ไม่แซะนี่ไม่มีทางได้ไปเนาะ
อยากไป ตาม
ไม่ได้ไม่ได้
เรียกว่า
แล้วก็ไม่ยอมก็ชน เพราะนั้นเราอย่าไปทำอารมณ์ตามอารมณ์ตัวเองต้องดูแซะแซะค่อยๆแซะไป อ่ะ อันตราย คนถ้าเขาไม่ยอมเขาเมื่อก่อนมันเป็นหลุมลึกนะตรงนี้นะกลายเป็นถมแล้วได้ไหม นั่นหลุมลึกลงไปฮะ เนี่ยยังมีหลุมลึกนะฮะจอดรถได้ข้างล่างก็เหมือนเป็นอาคารไปแล้ว เป็น คล้ายๆเขาเรียกอะไรนะ
คอนโด
ไปซ้ายก็ได้เอาไปซ้ายออกซ้ายก็ได้บังคับ อืมอันนี้รู้หมดนะ หาดใหญ่มาหลายปี เจ๋งซุ่มเบกหาดใหญ่สถานีรถไฟเลี้ยวซ้ายนะฮะไม่มีทางลัดนะครับไฟแดงอยู่ข้างหน้าใช่ไหม นะไฟแดงข้างหน้าฟูน เลี้ยวซ้ายก็ไปศรีภูวนาถเหมือนเดิมเดี๋ยวผมจะเลี้ยวซ้ายเหมือนเดิมนะ ขี้เกียจไปตั้งคอหงนะผมต้องการจะตะเวนขับรถในเนี่ยหาดใหญ่ อันนี้เป็นทางลัดครับไปออกถนนศรีภูวนาถนิดเดียวครับ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปตรงถนนศรีภูวนาถนะครับในกว้างขวานะครับจะเป็นเขาเรียกว่า คล้ายๆเปิดท้ายเปิดท้ายนะนะแต่ว่าอีกเจ้าหนึ่งครับใหญ่นะอาคารเห็นไหมใหญ่หมด ต้องมาเดินเสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ ไม่รู้วันนะรู้แต่ว่าเสาร์อาทิตย์มีแน่โอ้โหใหญ่ละ ถนนคนเดินเขาใหญ่มาถึงนู่น เหมือนแต่ว่าคนละเจ้ากันนั่นเอง นี่ ถึงถนนศรีภูวนาถผมตัดคลิปเดี๋ยวดูคลิปใหม่